แจ้งคนเกลียวเขาดิเท่าขาไปได้ปดัเขาจะป่าโ้่นัเขาเนี่ยไปขายอยู่ย่นี่มันมหมวมันสิจ้อมันเป็นเขาเก่ียวแบบซีปิดปุ้ยจะไปใช้อ๋อมันไปเยอ่อีกปาโจที่เขาเจ้บตัวไม่ใช่ขายวันไม่ต่อามวันไม่ื้อยเขาซื้อเอาเขาซื้อเขานะ

จโอยนกระจอกมันหมูดิันนี่อยดิาไปซืตทอแมันน้วแเขากันหลายบัดนี้ไปปลูลไปอัดเล่าบัดนี้น้อยลงทุกแต่ว่าทางทางเข้าโอนกระจอเเขา ไปส่งเราออกไปข้างนอกกันไปนอนแล้วไปขวดนอนเอาแม่ควาพเ่อนมาใส่เร็วๆให้มันเย็นเนี่ยคนองที่แบบหมันเย็นใส่ชข้งไว้ใส่รัวมันอัดพัเฉยจึงชื้อจึงชื้อมันก็บบกวนแล้รห้มใหยใครอะ เขยว่าโอ้นี่เเนาะเนบาเฮ็ดไปดูเมื่อนกสิมาหาโอ้เพื่นเ่นี่เพ่นนันละเพนก็ฝากเด้สิูเพื่อนนั่ถามหน่ถามนีไปรูไม่ใช่บางแน่บอกเขาอิจาฉนได้เงินนะมันก็บอามันไหจะพันเอาไปจัือเออเยว่าจัุดไทยอ่อยไยอ่อยนะ้พี่อยเยอ่อยขานขา ลูกไม่ใช่ชวนยายลุนสิยายลุมีปกินบ้าอะไรเยอะอไมมันเดืดมันแซ่งกันนะเดีวเรื่อยๆๆๆบ่มันคือไน่ยังไงกเลยไปค่ะาย็เ้เจ้าก็จหยังยอดยาๆๆเลยให้คนแก่ห้ไปให้ไปให้ทวดไปเราขึ้นไปอันนี้ไม่ทวดไปโอ้ยแบบนี้ยังโมดูมันคือพวกป ไปไกับบานแล้วนะบอกพูนก่อนกลับ้านัวบ๊ายอาบอกรทมมันเอาเแ่ทมุนบีกน้องมุนเอเลเจ้าวะเออไ้ลองน้าจะแต่งอยู่ไหน ไม่ใช่นี่อ๋อใช่ผู้้าแลวมาใส่รางเท้าด้วยมาขดร้อนไหมคะไม่ร้อนไม่ร้อนแต่ตอนนี้เราขี่รถมันจะร้อนเอาเลือดเนื้อเอาให้พอแบตเให้แบตเล็มไปหิดเบิรบดมือดีซียู่เข่าเมิดพอดีมาใส่รงเท้าหนูเลยเลยใสงเท้าเลยเลยยายจะขับรถแล้ว กลับก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะทวดจ๋าจ้าทวดกลับบ้านก่อนนะทวดอาบน้ำก่อน